สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการ ปั๊มน้ำติดนะ แต่น้ำไม่ไหลครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการไล่ลมครับ นี่ครับไขควงท่านผู้ชมนี่ ป๊าบเข้าไปนี่เลย หมุนออกมาอ่ะ มันจะมีลมออก ใช่ไหม ลมผสมน้ำ ปล่อยทิ้งไว้สักพัก เปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าเสียงลมมันจะหายไปเราถึงจะปิดเข้าไป เปิดทิ้งเรื่อยๆครับ แล้วก็ลองปิดปั๊มดูก่อน อืม ไล่น้ำครับ ผสมลมออกไปก่อน
ไม่รู้
ฟังเสียงน้ำมาไหม ใช่ไหม
มีนะ
แสดงว่าน้ำมานะครับท่านผู้ชม มาเปิดใหม่ นานมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เหมือนมันอยากจะมามันแย่งกันเปล่าวะน้ำ ไปอีกเส้นหนึ่งไม่พอน้ำอ่ะเส้นเดียวกันนะ อ๋อ อ๋อมันแย่งกัน เริ่มมาแล้วอีกทีนึง
น้ำเบาจัง
ตรงไอ้อ่างล้างมือไหลเปล่า
รอครับ
ไหลไหมน้ำไหลไหมอ่างล้างมือ
รอครับ ตรงไหนล่ะ ครับผม อ๋อครับเอ่อยังไม่สะดวกครับผม อ่างล้างมือตรงไหนเดี๋ยวผมเดินไปดูให้
ตรงนี้
เออตรงเนี้ยห้องทางเข้าส่วนตัวตรงหลังรถอ่ะเห็นไหม
ตรงที่หน้ารถเราจอดอะตรงที่รถเราจอดอะ
ที่เราเข้าไปเมื่อเช้าเนี่ย เออที่มันมีประตูเข้าอ่ะ
เข้าไปในซอกเล็กๆเลย
ที่ประตูเข้าเห็นป่ะไม่ใช่เราเข้าไปเมื่อเช้าเนี่ย
เออห้อง
หลังหลังรถนั่นแหละ ตรงเนี้ย นี่
นี่
หลังรถเราอ่ะบอล
หลังรถเราจอดอะ ตอนนี้กำลังไล่แรงดันน้ำอยู่ครับน้ำยังไม่มาครับไล่อากาศ เริ่มมาแล้วมาเป็นช่วงๆเลย มาแล้วมาแล้ว เหมือนอยากจะมา มาเป็นมาเป็นทีเป็นช่วงเป็นช่วง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เริ่มยาวแล้ว ไปดูน้ำตรงนู้นอะไรไหมที่เราตัดต่อตอนแรกอ่ะ จำได้ไหม
จำได้ตรงที่มีอ่างเหรอ
เออไปดู เออแล้ว เออไปดูหน่อยนะโทรไป
อ่างล้างตาเหรอ
เออ นี่ครับตัดแล้วใช้ได้ สำหรับวิธีการไล่อากาศครับตรงนี้นะ ไล่ลมไล่อากาศตรงนี้ห้ามเปิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นขาดูดอันนี้คือขาออก เราจะเปิดไล่อารมณ์อยู่ข้างในอากาศออกพออากาศออกมาปุ๊บปั๊มก็จะทำงานตามปกติน้ำก็จะแรงครับ ก็นำมาฝาก เล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฟังเสียงปั๊มมันตัด นี่คือปั๊มมันตัด ก็แสดงว่าน้ำมันเต็ม พิกัดแล้วทำงานเออ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ผลดีครับ สำหรับวิธีการไล่ลม ตอนนี้ใช้งานได้ตามปกติครับลองปิดวาล์วดู นี่ตัด ลองเปิด เปิดแล้วทีนี้น้ำมันเต็ม มันยังมีที่ระบายออกหาเว้ย ทำงานปกติครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับช่วงนี้ช่างเล็กอาจจะไปหา เพื่อนๆช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ติดภารกิจอันใหญ่หลวงครับเลี้ยงลูกน้อยครับท่านผู้ชม ว่าจะเอาคลิปลูกน้อยลงในช่องไม่รู้ว่า จะลงได้หรือเปล่านะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเบบีของช่างเล็กเองครับ โอเคครับทำงานปกตินิ่มมากครับส่งไกลส่งแรง ใช้ได้ครับเจอกันคลิปหน้า ขอลาอีกทีครับสวัสดีครับ